สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์ครับสุวินทวงศ์46สำนักงานใหญ่แห่งใหม่ครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาพี่ๆมารับชมเก๋งกลางรุ่นยอดนิยมของ 2 ยี่ห้อนะครับ ที่ ต้องบอกว่าถ้าเป็นรถสันดาปเนาะ อันดับ 1 และอันดับ 2 นะครับสำหรับรถเก๋งกลางของประเทศครับ นั่นก็คือ Altis ครับและ Honda Civic ครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาดูกันนะครับ ถ้า Altis เนี่ยผมมีทั้งเครื่อง1,600ครับ และเครื่อง1,800ครับ และ1,800แบบไฮบริดแบบนี้ก็มีนะครับ ปีตั้งแต่10ปีตั้งแต่20อ่ะนะอาจจะมี 19 บ้างแบบเป็น 19ล็อตปลายปีเป็น gen หน้าใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ไปถึงปีแบบใหม่ๆก็ 23 เลยอ่ะ นะใครหา Civic ไมล์น้อยไมล์40,000ใครหา Altis ไมล์น้อยไมล์40,000เรามี หรือจะเป็นไฮบริดก็มีนะครับเบนซินล้วนเครื่อง1,800เครื่อง1,600ตัวแต่งพิเศษ GR นี่มีทั้งสีขาวและสีดำเลยนะครับ ใครหาเก๋งกลางอยู่สักคันนะครับ สต็อกเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะ Altis เนี่ยคุณดูดิ นะ Altis นี่แบบคัดเกรด A เข้ามานะ ผมเห็นทุกคันตั้งแต่ต้นน้ำนะครับ เข้ามาสภาพแรกรับสวยนะครับ ปรับสภาพนิดหน่อยนะพร้อมใช้ และทุกคันนะครับ มีชิคมาตรวจรถให้คุณ 215 จุดครับ บอดี้ภายนอกห้องโดยสารภายในระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์และเกียร์ ตัวเสร็จออกเอกสารใบเซอร์ใบการันตีส่งให้คุณนะครับทางไลน์เลย เป็น digital file นะใครหาอยู่ครับมาจัดได้และช่วงนี้ครับ ดอกเบี้ยต่ำมากนะ ตั้งแต่ เดือนกลางเดือนธันวาเนี่ย นะจนถึง 31 มกราปีหน้านะครับ ดอกเบี้ย 3 ปีเริ่มต้น 1.29 4 ปี 1.99 5 ปี 2.39 บอกเลยว่าโคตรถูกนะครับสำหรับ 3-5 ปีเนี่ยนะซื้อรถตอนนี้ครับคุ้มมากๆนะเดี๋ยวผมพาพี่ๆครับมารับชมกันก่อน คันแรกขอพาดูไฮบริดคันนี้กันดีกว่า Altis ครับไฮบริด 1.8 ไฮบริดพรีเมียมครับทะเบียน 4074 นะรู้ได้ไงว่าเป็นตัวไฮบริดพรีเมียมหนึ่งเลยโลโก้นะครับ เป็นสีฟ้านะครับ ไฟข้างในมีขีดฟ้าและล้อลายนี้ ล้อลายเนี่ยจะมีในตัวพรีเมียมครับ ตัวพรีเมียมมันคือตัว Mid นะ มันคือตัวไฮบริด Mid ที่เขาอัปเกรดขึ้นมา ออกใหม่นี่แพงกว่าเดิมประมาณก็20,000 บาท แต่เขาเพิ่มมา 3 ฟังก์ชันนะครับ 3 แบบแล้วกัน 1 ล้อครับจาก 16 อัลลอยกลายเป็น 17 นิ้วลายสวยๆ แบบนี้นะครับ 2 มี blind spot monitor 3 มี cruise control ให้ ก็เป็นระบบช่วยขับขี่นะแต่อื่นๆเหมือนกันหมดเลยการประหยัดน้ำมันสูงสุดก็ 24 โลลิตรเหมือนกัน คันนี้ 579,000 ครับ ไมล์อยู่160,000แต่คุณได้ปี 22 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,000 กว่าบาท นะแบบ warranty แบตนี่เหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย 7 ปีเต็ม warranty แบตเหลืออีก 7 ปีครับ ใครหาไฮบริดนะครับปีใหม่ๆหน่อยปี 22 มาจัดคันนี้ได้เลย นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณสัก 9,600 9,700 ไม่เกินนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 7 ปีนะ เพชรยนต์มี10สถาบันการเงินครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านคุณทั่วไทยนะเบาะคนขับปรับไฟฟ้าเบาะหลังพับได้แอร์หลังมีแล้วโฉมนี้แพลตฟอร์มใหม่ครับ TNGA นะช่วงล่างแยกอิสระครับ คุ้มครับคันนี้ นะจากออกมาล้านหนึ่งอ่ะนะ1,019,000ประมาณนี้ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 579 รถปี 22 นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,000 กว่าบาทนะครับ สนใจคันนี้ทักเข้ามาได้เลยเบอร์ด้านล่างนะครับ ติดต่อหาผมครับเป็กผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรงที่เบอร์ด้านล่าง มาดูคันต่อไป GR Sport บ้างไหมตะกี้เราดูไฮบริดปี 22 เนาะคันนี้เป็น GR ครับปี 20 แต่ไมล์เขาน้อยนะ ไมล์เขาสึก 5 หรือ 60,000เนี่ยผมก็เช็คก่อน คันนี้ไมล์อยู่ 55,000 ปี 20 นะครับ 629 629 เนี่ยGR ขาวไมล์น้อยนะครับ เบาะภายในจะเป็นดำแดงแล้วนะคอนโซลก็เป็นแบบดำแดงนะมีคลิปสีแดงนะครับ แล้วก็สีดำเงาเนาะผ่านสำหรับภายใน ภายนอกก็จะมีสเกิร์ตสปอยเลอร์ให้คุณครบแล้ว มาอยู่ 50,000 ครับ ปี 20 นะได้ GR แบบนี้ไปใช้งานต่อชิวๆเลย ออกมาใหม่ล้านหนึ่งนะมัน 999,000 แต่สีขาวมุกมันเพิ่มประมาณ 14,000 ครับมันก็จะเป็นประมาณล้านเศษๆล้านกับอีก 13,000 ฟรีดาวน์ครับ คุณจะผ่อนอยู่ 10,000 กับอีก 500 บาทนะ629 ฟรีดาวน์ผ่อน 10,000 กับอีก 500 บาทตลอดสัญญาครับ ได้ GR ครับ แต่คันนี้จุดเด่นคือไมล์น้อย แล้วสีขาวมุก GR ผมบอกเลยว่าเป็นที่ต้องการของตลาดนะ มากี่คันก็หมดนะครับใครหา GR Sport ครับ คันนี้เป็นหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับ GR ขาวมุกครับนะ GR เนี่ยช่วงล่างเขาจะเซ็ตให้มัน firm นะช่วงล่างเขาจะไม่เหมือนกับ 1.6 หรือ 1.8 หรือ 1.8 ไฮบริดครับ ช่วงล่างเขาจะ firm กว่า และเขามีชุดแต่งแบบเดิมๆรอบคัน รถก็สีขาวมุกครับ คันนี้น่าใช้ 629 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 10,000 กับอีก 500 บาทตลอดสัญญานะถูกลงจากป้ายแดงก็ ถือว่าประมาณสัก 40%แล้วนะ คุ้มค่าครับ และคันนี้สวยกริบแน่นอน สนใจครับ เบอร์ด้านล่างทักเข้ามาได้เลย มาดูคันต่อไปดีกว่า เดี๋ยวเช็คให้นะครับ มีคันที่น่าสนใจอยู่อีกเยอะนะ นี่คันนี้ก็น่าสนใจ ถ้าใครอยากได้เป็นแบบ 1.6G ครับ และ rate แบบ 4 ต้นๆ4 ต้นๆมันจะผ่อนอยู่แค่ 7,200 นะ คันนี้ไมล์อยู่170,000ไมล์171,000 ครับ ทะเบียน 6137 อีกหนึ่งคันที่น่าใช้ ฟรีดาวน์คุณจะผ่อนอยู่แค่ 7,200 เองนะครับ ก็พวกนี้มันเป็นรถประจำตำแหน่งครับ เช็คศูนย์ทุกหมื่นโลนะไว้วางใจได้สบายใจได้ครับหมื่นโลเขาก็เช็คศูนย์นะตามรอบครับนะคันนี้ตรวจรถแล้วได้ 5 ดาวเต็มด้วย ใครหาอยู่ครับ gen ใหม่น่าใช้นะช่วงล่างปีกนกคู่แอร์หลังมีแล้วนะเบาะเป็นแบบ bucket seat ครับและผิวสัมผัสเป็นแบบ soft touch แล้ว นะช่วงล่างก็แยกอิสระ คุ้มครับออกมาใหม่นี่ 870,000ตอนนี้เหลือแค่ 429นะหายไปเกินครึ่งแล้วนะครับ ใครหารถที่มันเน้นๆง่ายๆครับบำรุงรักษาง่ายๆ มาจัดเอาติดครับฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆแค่ 7,200 429,000 มาจัดคันนี้นะครับ น่าใช้ครับการันตีว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนอ่ะสีขาวก็มีนะไมล์ประมาณนี้แหละ ราคาก็พอกัน นะอยู่ประมาณเนี่ย 429 หรือถ้าคุณหาสีดำครับคันนี้เลยคันนี้มาอยู่180,000นะไมล์ขยับ 10,000 โล แต่ได้สีดำครับทะเบียน 3140 นะครับราคาเท่ากันเลย 429 นะ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,200 เท่ากันครับใครหาเอาติสครับเบนซินล้วนสีดำปี 20 นะปี 20 กับปี 19 แตกต่างกันยังไงสำหรับ 1.6 นะ เบาะภายในจากเบจเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นดำหมดแล้วนะผมว่ามันหนึ่งเลยรักษาความสะอาดง่ายนะเลอะอะไรเงี้ยมันเรียนตามตรงว่ามันไม่ค่อยเห็นนะมันเลยดูสะอาดนะครับแต่ถ้าเป็นสีเบจเนี่ยบางทีแบบ กางเกงใหม่ สียังตกอยู่นั่งถูๆเนี่ยเบาะมันก็จะแบบเป็นคราบนะแต่ถ้าสีดำมันก็จะ ทำความสะอาดได้ง่ายกว่านะครับใครสนใจก็น่าใช้ครับเบาะภายในดำภายนอกก็ดำนะครับคันนี้ 1.6G ปี 20 429 ผ่อนอยู่ 7,200 ตลอดสัญญาฟรีดาวน์ผ่อนนะครับได้เลยมาดูคันต่อไปคันนี้ครับ คันนี้ 489หรอปี 20 ไมล์101,000ก็ถามว่าคุ้มไหมผมว่า เอาประมาณนี้คุ้มกว่าแต่ถ้าคุณอยากได้ ไมล์ประมาณนี้นะล็อตใหม่เข้ามาราคาแค่459ครับไมล์น้อยกว่าคันนี้10,000 โลราคาแค่459ปี 20 เหมือนกันอันนี้ผมแจ้งเลยถ้าไมล์อยู่ประมาณ 100,000 กับอีก 5,000 นะล็อตใหม่เข้ามาปรับสภาพอยู่ข้างหลังเก็บงานอยู่ สภาพสวยเป็นแบบรถหน่วยงานเหมือนกันนะ สีบลอนด์แบบเนี้ยไมล์ 105,000 459 เองตอนนี้ล็อตเก่ามัน489ไงนะครับก็ซื้อล็อตใหม่ครับคุ้มกว่าแล้วก็ไมล์ 120,000 ก็จะ449นะถ้าไมล์ 140,000 ก็จะ439นะเดี๋ยวผมขึ้น ฟอนต์วิ่งตรงนี้ดีกว่านะปี 20 เหมือนกัน คุณอยากได้ไมล์เท่าไหร่ทักมานะครับเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ดูนะครับเบอร์ด้านล่างนะครับทักหาผมไปผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรงนะครับเรื่องเอาติสไว้ใจผมได้นะรีวิวมาน่าจะเกิน1,000 คันแล้วนะตลอด4 ปีที่ผ่านมานะครับคันไหนคุ้มผมส่งเรื่อยให้คุณแน่นอนอ่ะมาดูกันต่อไปครับคันนี้นี่ทีเด็ดเลยคันนี้นะครับไมล์มันน้อยคุณ 529,000 ไมล์แค่ 41,000 ที่พูดกับคุณไปเมื่อช่วงต้นคลิปอะครับคันนี้ทะเบียน 6843 ครับไมล์ 41,000 โล ปี 22 ครับปีก็ใหม่ไมล์ก็น้อยนะครับภายในสีดำครับ 1.6G คันนี้โคตรน่าใช้ครับฟรีดาวน์คุณจะผ่อนอยู่ 9,000 บาทนะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,000 บาทนะครับขอ 7 ปีนะแล้วจัดเต็มราคารถ 529นะได้ไมล์แค่ 41,000 อ่ะนะครับใครหาไมล์น้อยๆนะครับมาแล้วนะครับไมล์หลักหมื่นแล้วแบบไม่ใช่หลักหมื่นแบบ 8-9 หมื่นนะมัน 41,000 อ่ะนะครับทะเบียน 6843 ครับโคตรกริปคันนี้นะเข้ามาใหม่ผมเห็นตั้งแต่วันแรกแล้วกระจกเดิม นะภาษี 69นะครับสันเหลี่ยมคมสวยๆนะครับรับประกันครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์คันนี้ถ้าคุณหาไมล์น้อยและคุณมีงบประมาณฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 นะ ตัวเลือกแรกข้อดีคืออะไรปี 22 2ไมล์มันน้อย warranty ศูนย์ยังอยู่เลย warranty ศูนย์มัน 5 ปีอ่ะหรือว่า 150,000 ใช่ไหมอันนี้มันยังไม่ถึง 5 ปีครับ มันเพิ่ง 3 ปีอ่ะเอาไปใช้งานต่อครับ คุ้มๆ แนะนำคันนี้ครับ มาเดี๋ยวเรามาปิดท้าย Altis กันที่คันนี้ แล้วเดี๋ยวจะพาดูเป็น Civic นะครับ อีกประมาณ 4-5 คัน คันนี้ครับ Altis ครับ ที่ผมมองว่าคุ้มนะ ถ้าใครหาเบนซินล้วนครับ และอยากได้เครื่อง1,800ตัวเลือกแรกคันนี้เลยนะเมื่อวานรีวิวเดี่ยวๆไปแล้วนะครับ ใครสนใจคันนี้ไปดูคลิปย้อนหลังได้ เมื่อวานนี้รีวิวไปแล้วคันนี้ ทะเบียน 1650 ครับ 1.8 GR Sport ปี 21 ปี 21 ข้อดีคืออะไรหนึ่งเลย มี blind spot แล้ว 2 ครับ มี wireless charge 3 ครับ มี cruise control เท่ากับว่าคุณจะมีระบบช่วยขับขี่แบบโคตรดีอ่ะ มี cruise control มี paddle shift นะครับ แต่ถ้าคุณซื้อ GR ปี 20 กับ 19 ไม่มีนะ ไอ้ 3 ฟังก์ชันเนี่ยนะครับ ก็มีชุดแต่งให้แล้วครับ แล้วก็มีล้อแม็กนะสเกิร์ตสปอยเลอร์กระจังหน้าใหม่นะครับคันนี้ภาษี 69 เรียบร้อยครับ สเกิร์ตสปอยเลอร์มีให้คุณครบครับ คุ้มค่าครับนะคันนี้อีกหนึ่งคันที่ผมเชียร์เลยนะ ไปดูคลิปเมื่อวานนี้นะครับย้อนหลังไปดูแค่หนึ่งคลิปเข้าไปที่โปรไฟล์ผมเนาะจะมีรีวิวเดี่ยวคันนี้อยู่เมื่อวานนี้นะครับฟรีดาวน์นะคันนี้ราคาอยู่แค่ 589 ปี 21 ไมล์ 108,000 รถสวยสภาพกริบนะครับคันนี้ฟรีดาวน์คุณผ่อนอยู่ 9,000 กว่าบาท 9,800 ประมาณนี้นะครับสนใจครับย้อนไปดูคลิปได้นะ มั่นใจว่าถ้าเขาหา GR อยู่อะลูกค้าทักมาหา GR ผมเชียร์คันเนี้ยนะผมว่ามันคุ้มกับคันขาวอะคันขาวผมว่าราคามันตึงไปหน่อยแล้วมันเป็นปี 20 ข้อเสียคืออะไรที่บอกไม่มี cruise control นะไม่มี blind spot ไม่มี wireless charge มันจะมีในปี 21 ครับเขาเหมือน minor change เล็กๆอะนะครับมาดูคันต่อไป Civic กันบ้าง ใครหา Civic ราคาประหยัดครับและคันนี้คุ้มมาก เจ้าของเดิมติดจอ Android มาให้ ติดกล้องถอยมาให้นะแล้วก็ทำเบาะหนังแบบสีดำแดงเหมือนกับตัว RS ให้เลยนะครับคันนี้ Civic 1.8e ปี 19 ปลายปีจด 20 ไมล์ 90,000 499 ผ่อนอยู่ 8,500 ครับ รถสีขาวมุกครับ ได้เครื่อง 1,800 นะ Civic ครับ ขับแล้วหล่อนะทรงสปอร์ตแบบนี้นะนี่ดูภายในครับที่บอกไปอ่ะนี่เบาะหนังครับ สีดำเดินด้ายแดงนะแค่เบาะก็ทรงสปอร์ตแล้ว มีจอ Android ให้คุณแล้วนะพร้อมกล้องถอยครับมี cruise control ให้แล้วนะครับ กล้องถอยจอ touch screen ให้ครบ รถเป็นสีขาวมุกครับ ด้านหลังก็กว้างขวางนะมีที่วางแขนระหว่างกลางด้วย มีสปอยเลอร์ให้แล้วนะครับเซ็นเซอร์ถอยมีนะครับล้อแม็กลาย two-tone สวยๆนะครับ 499 เองคุณฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,500 หลุดจองมานะ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะพอดีเขามีติดแบบนะบางอย่างนะครับเครดิตบางอย่างที่มันไม่ค่อยดี ถือว่าเป็นโอกาสของท่านต่อไปครับ มาจัดได้เลยการันตีความคุ้มครับคันนี้นะฟรีดาวน์ครับผ่อนอยู่ 8,500 ได้ซีวิกหล่อๆนะครับขับไปรับสาวมาดูคันต่อไปครับคันนี้ไฮบริดสมาร์ทคันนี้ผมว่าราคามันตึงอะผมข้ามเลยได้ไหมปี 21 559 ถ้าเอาคันนี้คุณไปเอา พรีเมียม ดีกว่า มีจอมีกล้อง มีล้อแม็กสวยกว่า เบาะหลังคุณพับได้อีกอะนะอ่ะมาดู Civic กันต่อครับ คันนี้ คันนี้ EL ปี 21 นะ Civic ตัว EL แต่ปีเขาใหม่นะ เป็นรุ่นท็อปของเครื่อง1,800ครับ ออกมาใหม่นี่ล้านต้นๆนะล้านหนึ่งตอนนี้เหลือ 619 ครับ ปี 21 มาอยู่110,000นะคันนี้ฟรีดาวน์ครับ ก็จะผ่อนอยู่ 1,300 บาท ตลอดสัญญานะเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับ สีขาวมุกครับ EL มาแต่ถ้าคุณอยากได้ไมล์น้อยล่ะ ผมก็จะแนะนำคันนี้ครับ Civic ปี 21 EL ตัวท็อปเครื่อง1,800เหมือนกัน 629,000 แต่คุณได้ปี 21 แล้วคุณได้ไมล์เท่าไหร่รู้ไหม59,000ไมล์โคตรน้อยครับ สังเกตครับมัน minor change แล้วจากล้อครับ ถ้าล้อลายนะเทานะเทาแบบเนี้ย จะเป็นตัว minor change ครับ เริ่มที่ปี 19 ขึ้นไปจนถึงแบบปี 21 ปลายปี นะคันนี้ก็น่าใช้ไมล์น้อยครับ นะเป็น EL ครับ มี lane watch แล้วนะครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า จอทัชสกรีนจะใหญ่กว่าตัว E แล้วก็จะมีกล้องถอยให้ นะครับ น่าใช้ครับคันนี้ ตัวท็อปเครื่อง1,800นะ629ผ่อนอยู่ 1,500 บาท แต่ได้ไมล์แค่ 50,000 โลนะ เอาไปจัดงานเอาไปใช้งานต่อได้เลย มาดูคันต่อไปครับ คันนี้ นะไม่ดูไม่ได้นะครับ FE โฉมปัจจุบันเลย 1.8 EL Plus นะครับ เป็นรุ่นรองท็อปครับจากตัว RS นะ ถ้าเฉพาะเบนซินล้วนนะครับทะเบียน1066 ครับ ปี 23 ไมล์แค่ 40,000คันนี้ฟรีดาวน์ครับ คุณจะผ่อนอยู่ ประมาณ 12,000กว่าๆแต่ฟรีดาวน์ได้นะครับ ราคามัน 759 ไมล์40,000 ครับ FE นะครับ ทรงสปอร์ตแบบนี้นะโฉมแบบเทียบเท่าปัจจุบันน่ะ นะครับหา Civic ก็เนี่ยมีทั้ง FC มีทั้ง FE ราคาเริ่มต้นอยู่ 4 ปลายๆนะครับใครหารถมือสองสักคันนึกถึงเพชรยนต์ครับ มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดในย่านนี้นะ วันนี้ประมาณนี้ครับ ย้ำเลยช่วงนี้ดอกเบี้ยต่ำมากนะอยากได้รุ่นไหนแบบไหนลองทักมาปรึกษาผมได้นะ ผมยินดีให้คำปรึกษาครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่เพชรยนต์สุวินทวงศ์46เนี่ยแหละ นะถูกใจคันไหนลองปรึกษากันได้ วันนี้ประมาณนี้ดีกว่าก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ พี่ๆจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ